ก็นี่ก็คลิปนี้ไม่ได้เอาพี่เขามาเผาอะไรนะครับ ก็ให้มาดูพี่เขาเป็นตัวอย่างนะครับตอนนี้ก็ฝึกอะไรฮูลาฮูปครับ ทักษะดีมากนะครับ ผมบอกเลยว่าผมฝึกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยครับก็คือเรื่องพี่เขานะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองฝึกเองได้อะ ผมบอกเลยนี่ขนาดก็คือ ไอ้มีผมดูแลนะครับ ก็ยังเผลอไปแอบกินนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ผมก็พี่เขาอะเทศกาลกินเจนะครับ เขาก็บอกว่าไม่มีเวลาก็จริงๆครับ เขาต้องทำงานนะครับ ตื่นเช้ามาครับต้องไปทำงานแล้วก็เลิกงานดึก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลิกดึกแล้วไม่มีเวลาออกกำลังกายครับ ผมแค่เตือนสติพอไม่มีเวลาออกกำลังกายปุ๊บจากก็คือตอนออกกำลังกายครับกิน2มื้อนะ กินตอนเที่ยงมื้อแรกมื้อที่2ก็ตอนเย็นนะครับ2มื้อนะครับมื้อที่2ก็คือตัดแป้งไปเลยนะครับ รู้ไหมพอไปทำงานครับอยู่ในสังคมนะครับ ก็เละเทะนะครับผมบอกเลยว่า ก็คือกินจุกกินจิกอ่ะก็อาหารเจครับก็อาหารเจคีนมันก็มีนะ ที่ไม่ใช้น้ำมันพืชอะไรอ่ะมันมีนะแต่ส่วนมากนะอาหารเจอ่ะหนึ่งใช้น้ำมันพืชทอด คุณรู้ไหมครับแป้งครับมันก็เป็นแป้งแป้งไม่พอเจอกับแป้งครับ มันบรรลัยเลยครับผมบอกเลยแป้งเจอกับไขมันพูดผิดครับแป้งครับเจอกับไขมันก็บรรลัยครับคุณเห็นไหมก็เอาผักมาทอดนะครับผักแล้ว ก็คือดูเหมือนกับว่าคีนนะดูเหมือนสุขภาพนะที่ไหนได้มาคลุกกับแป้งนะครับแล้วก็เอาไปทอดนะครับ เอาไปทอดกับน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มอะไรก็ว่าไปครับ โอ้โหไปพูดบรรลัยแทนที่จะสุขภาพดีนะครับกินเจนะครับ แล้วทีนี้คนที่ว่าเขามีความรู้ในการกินเจนะครับเขาจะมีความรู้เขารู้เลยว่าถ้าแป้งอ่ะเจอแป้งถ้าแป้งเจอน้ำมันอ่ะบรรลัย เขาจะรู้ทีเขาก็เลยอาจจะใช้น้ำมันอะไรของเขาทอดก็บ้านไปครับ มันไม่ใช่สุขภาพนะครับก็ มันมีแต่แป้งอ่ะโปรตีนก็จะเป็นพวก โปรตีนพวกเป็นพืชตระกูลถั่วครับคุณดูครับถั่วเขาเอาทำไมครับถ้าไปทอดกับน้ำมันพืช ก็บรรลัยเหมือนเดิมนะครับ ก็10วันนะ10วันนะน้ำหนักพี่เขาขึ้น4กิโลอัตโนมัติคุณแปลกไหมครับจากที่ว่ากินวันละ2มื้อครับกับกายพี่เขาไม่เข้าใจนะครับ ก็คือกินวันละ4มื้อ5มื้อ6มื้อ7มื้อครับ คือการที่เราเอาอะไรเข้าปาก1ครั้งนะครับนับเป็น1มื้อเช่น ผมบอกตอนเช้าครับ ตื่นมากิน1ครั้งก็นับเป็น1มื้อนะคุณจะกินน้อยกินมากไม่รู้ครับอินซูลินมันก็ออกมากระตุ้นครับ พอที่2กินเที่ยงนะครับก็เป็น2มื้อนะครับ พอที่3ปุ๊บช่วงบ่ายก็กินอีกกินเล็กๆน้อยๆกินกาแฟโบราณอะไรกาแฟดำอะไรก็ไม่ใช่กาแฟดำนะพวกไอชานมไข่มุกก็เป็น3มื้อนะครับตอนเย็นครับกินอีกมื้อนะครับก็เป็น4มื้อนะครับ แล้วก็ก่อนเข้านอนครับหิวครับก็กินอีกมื้อเป็น5มื้อนะครับก็ปิดท้ายครับซื้อขนมจากเซเว่นกลับบ้านก็เป็น6มื้อนะครับ คุณไม่ได้กินวันละ2มื้อ3มื้อนะครับ คุณกินวันละ6มื้อนะครับ การที่เราเอาอะไรเข้าปาก1ครั้ง นับเป็น1มื้อนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าพี่เขายังหลุดอยู่ ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่ขนาดมีคนมี guideline ดูแลแล้วนะครับ